السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بشر المؤمنين بالنعيم المقيم وأنصر العاصين من عذاب أليم. أشهد أن لا إله إلا الله العليم الحكيم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الكريم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي المرشد الأمين وعلى آله وصحبه أولي الفضل المبين. أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. ท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกทั้งหลาย วันนี้นั้นขอให้เราได้มาพูดคุยมาปรึกษา ข้อคิด ในเรื่องของการกลับตัวกลับใจหรือเรื่องของการสำนึกผิด เพราะเรื่องอย่างนี้เรื่องของการสำนึกผิดนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา ไม่ว่าใครก็ตามนะครับ ไม่ว่าเขาไม่ว่าเรานะครับ และเราก็ต้องแน่ใจว่า ความผิดความไม่ดีในเรื่องของการละเมิดในสิ่งที่ศาสนาห้าม เรื่องอย่างนี้ส่วนใหญ่แล้ว เราก็จะทำกัน เป็นประจำ บางคนก็อาจจะเป็นเหมือนกับปกตินิสัยไปเสียแล้ว ไม่ว่าเรื่องนั้นก็เรื่องนี้ อย่าไปหาคนบริสุทธิ์ปราศจากเลิมปราศจากบาปเลย หรือคนมะซูมนั้นไม่มี เพราะเรานั้นไม่ใช่มาลาอิกัต และเราแต่ละคนเราก็ไม่ใช่ชัยฏอนเช่นเดียวกัน ที่จะมีแต่เรื่องบาปเรื่องไม่ดี ชั่วไปเสียหมด ทั้งชีวิตหาความดีไม่ได้เลยก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ เราเป็นมนุษย์ที่มีทั้งดี ทั้งชั่ว คละกันไป บางคนมีความดีมากกว่าความไม่ดี บางคน มีความไม่ดีมากกว่าความดี แต่ มนุษย์ บ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประเสริฐนั้นก็คือบุคคลที่เขามีความศรัทธามีอีหม่านที่มั่นคง และพยายามหาทางที่จะปรับปรุงตัวของเขาเองนั้นให้มีความดีมากกว่าความชั่ว และก็พยายามที่จะสำนึกผิดกลับตัวกลับใจขออภัยโทษ สำนึกผิดหาทางและก็เพิ่มพูนความดีหาทางให้ตัวเองนั้นลดความไม่ดีลงไปนี่แหละคืออุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ดีเลิศอย่าง แท้จริง และคนที่จะประเสริฐยิ่งขึ้นไปอีกก็คือบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เขาเหล่านั้นดูแลตัวเองด้วย และพยายามที่จะแก้ไขปรับปรุง คนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือลูกให้อยู่ในกรอบแนวทางของความดีด้วยเช่นเดียวกัน มุสลิมประเภทที่พยายามที่จะหาทางขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการสำนึกผิด คนอย่างนี้มีความดีงามขนาดไหน ขอให้เราได้ฟังพระวจนะ แห่งองค์พระศาสดาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนั้นได้ทรงบอกข่าวดีเอาไว้ให้แก่พวกเราว่าอิซาตาบัลอับดูอันซัลลอฮุลฮะฟะซอตาซุนูบะซึ่งมีใจความว่าเมื่อบ่าวคนหนึ่งที่เขาได้เกิดความสำนึกผิดได้ทำการสารภาพผิด รับผิดชอบขอรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองได้ทำ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจักทรงดลใจให้บรรดามาลาอิกะฮ์ผู้พิทักษ์นั้น ลืมมวลบาปของเขาทั้งสิ้น วะอันซาซาลิกายาวาริยะฮูวะมาอาลิมะฮูลิมัลมินัลอัรฎิฮัตตายุลกัลลอฮุวะลัยซะอะลัยฮิชาฮิดุมินัลลอฮิบิซัมบิ และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงดลเช่นนั้นเหมือนกัน เหมือนอย่างที่ดลแก่บรรดามาลาอิกะฮ์ พระองค์ก็จะทรงดลแก่อวัยวะบรรดาอวัยวะของเขาเหล่านั้น คือให้อวัยวะทุกอย่างในตัวของเขาเกิดความหลงลืม มวลบาปของเขาและบรรดาเครื่องหมายบนพื้นดิน ที่เขาเคยประกทำความผิดณสถานที่แห่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นตรวจเป็นทรายเป็นต้นไม้เป็นอะไรหลายๆอย่างเป็นโต๊ะเก้าอี้ที่เขาได้เคยไปกระทำความไม่ดี ซึ่งมันจะมาเป็นพยานทิ่มตำเขา ให้สถานที่นั้นเกิดความหลงลืมในเรื่องที่เขาทำไม่ดีเอาไว้เสีย จนกระทั่งเขาได้ไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่ไม่มีผู้ใดเป็นพยาน ทิ่มตำไม่เป็นพยาน ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้สักบาปเดียวรายงานโดยอิบนูอาชากิร ท่านพี่น้องที่เคารพรักดังนั้น เราจะเห็นได้ว่าคนที่ ยอมรับผิดกลับเนื้อกลับตัวหรือคนที่เตาบัตได้นะครับคนที่เกิดความสำนึกในความชั่วที่เขาเหล่านั้นได้เคยสร้างเอาไว้ คนที่ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสำนึกผิดด้วยความบริสุทธิ์ใจของเขา องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงเมตตาปราณีอย่างขนาดที่เราเองก็คาดไม่ถึง พระองค์ทรงให้มาลาอิกะฮ์ ให้อวัยวะของเราและให้สถานที่ที่เราไปทำความไม่ดี เอาไว้ได้เกิดลืมเลือนความชั่วของเราไปหมด ไม่กลับมาเป็นพยานยืนยัน ให้กับตัวเราอีกเพราะทุกสิ่งที่กล่าวถึงนั้นจะกลายมาเป็นพยานเอกของเราในวันกิยามะห์เพื่อเป็นหลักฐานมัดเราลงในวันอาคิเราะห์นั้นถ้าเราไม่มีความสำนึกผิดในสิ่งที่เราได้กระทำผิดเอาไว้ ท่านพี่น้องที่เคารพรัก แต่สำหรับมุสลิมบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประเภทที่มีความชั่วช้ามากอย่างที่สุดก็คือ บ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประเภทที่เขาทำไม่ดีเอาไว้มากมายและก็ละเลยเรื่องที่ศาสนาใช้เรื่อยๆจนกระทั่งเขาเหล่านั้นเสียชีวิตโดยที่เขานั้นไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวไม่ได้ตอบัตต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือกว่าจะไปรู้สึกตัวเอาก็ตอนที่เจ็บหนักจะหายใจด้วยจมูกของตัวเองไม่ได้นะครับต้อง สอดสายยางแล้วต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับไปสำนึกตอนนั้นคนแบบนี้ ไม่มีหรอกที่พี่น้องวงศาคณาญาติครูบาอาจารย์ก็หมดทางช่วยที่จะให้เขาเหล่านั้น เป็นคน ดีได้นะครับนอกจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะช่วยเขา ท่านพี่น้องที่เคารพรัก คนที่ฉลาดคือคนประเภทไหน คนฉลาดก็คือคนที่หาทางให้ตัวเขาเหล่านั้นเอาตัวรอดทั้งในโลกของดุนยาและอาคิเราะห์ และพยายามหาทางรอดในโลกหน้า โลกอาคิเราะห์ด้วย นั่นก็หมายความว่าคนฉลาดที่สุดก็คือคนที่มีความสุขในโลกดุนยาและก็มีความสุขในโลกของอาคิเราะห์เช่นเดียวกัน และขณะเดียวกันเราจะต้องไม่ตัดช่องน้อยแต่พอตัวเอาหนีเอาตัวรอดไปคนเดียวแต่เราจะต้องทำอย่างไรที่จะให้ผู้อยู่ใต้ปกครองของเราไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือบุตรหรือคนในครอบครัวได้มีทางรอด ด้วยทั้งในโลกของดุนยาและโลกของอาคิเราะห์นี่คือบุคคลตัวอย่างที่เราแต่ละคนจะต้องเป็นหนึ่งในจำนวนนั้นคือบุคคลที่เขาเหล่านั้นจะต้องพาตัวเขาและคนในครอบครัวเข้าสู่สวรรค์ด้วย ท่านพี่น้องที่เคารพรักขออย่างเดียวอย่าขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบเล่นๆลวกๆยังทำบาปทำชั่วแบบนั้นยังไม่รู้จักเลิกแต่ก็ยังขออภัยอยู่ วันนี้ทำบาปก็ขอมาอัพพรุ่งนี้เอาทำอีกนะครับก็มาอัพอีกนะครับการตอบัตเราจำเป็นจะต้องตอบัตด้วยความจริงจังว่าเราจะไม่กลับไปทำสิ่งนั้นอีกนะครับมิฉะนั้นแล้วเราก็จะเท่ากับว่าเราเป็นคน หลอกหลอกลวงลวงกับเรื่องของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ทรงเตือนเราและบอกข่าวดีให้แก่เราเอาไว้ว่า ผู้ที่สำนึกผิดกลับเนื้อกลับตัวจากการทำบาปกรรมความชั่วด้วยความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงในหัวใจของเขานั้นต้องการที่จะกลับเนื้อกลับตัวด้วยความบริสุทธิ์ ยุติธรรมด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับเขาจะเกลี้ยงสะอาดประดุจดังผู้ที่ไม่มีบาปและผู้ที่ขออภัยจากความชั่วความบาปทั้งๆที่เขาก็ยังคงทำบาปชั่วอยู่นั้นไม่รู้จักเลิกอีกก็ประดุจดังผู้ที่กำลังหยอกล้อกับผู้อภิบาลของเขาอัลซุบิลลาฮิมินซาลิกจากหะดีษบัยฮะกี ดังนั้นพี่น้องที่เคารพรัก ดังนั้นเรื่องนี้เราอาจจะเป็นคนอย่างนี้อยู่ก็ได้เราจะต้องพยายามหาทางขออภัยพร้อมทั้งพยายามที่จะเลิกจากสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ชั่ว จากการที่เราสำนึกผิดแล้วเมื่อเราทิ้งละหมาดฟัดดูห้าเวลามามากสำนึกและก็ขออภัยโทษด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วและก็ต้องพยายามกระทำละหมาดให้เรียบร้อยทิ้งการถือศีลอดก็มานานแล้วละเลยเรื่องของการออกซะกาตก็จำไม่ได้ว่านานเท่าไหร่ดื่มเหล้าทำมาหากินในหนทางที่ไม่ดีมานานเมื่อเราสำนึกผิดแล้วขออภัยโทษแล้วก็อย่าหวนกลับไปทำเรื่องอย่างนั้นอีกซะกาตที่ไม่ออกก็หาทางออกชดใช้เสียศีลอดหรือการถือบวชที่ละเลยเอาไว้ก็ถือ ชดใช้เสียด้วยเรื่องละหมาดก็เช่นเดียวกัน ต้องเลิกเด็ดขาดและก็หาทางชดใช้เรื่องที่ทิ้งเอาไว้อย่างนี้เราถึงจะไม่เป็นคนที่ทำล้อเล่นหรือหยอกล้อต่อ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงเตือนเราไว้ในอัลกุรอานถึงสภาพคนที่ไม่สนใจในเรื่องของศรัทธาและการทำดีปล่อยชีวิตตามอารมณ์ชมชอบซึ่งในอัลกุรอานซูเราะห์ ฟาติรอายะห์ที่37พระองค์ทรงตรัสว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะฮุมยัสตริกูนฟีฮาร็อบบะนาอักริจนานะมันซอลิฮันกุนนานะมัน อวะลัมนุอัมมิรกุมมายะตะซักกะรุฟีฮิมันตะซักกะรวะจาอะกุมุนนาซีรฟะซูกูฟะมาลิซอลิมีนมินนาซีรซึ่งมีใจความว่าบรรดาคนชั่ว คนเลวคนไหนซึ่งศรัทธาพวกเขาจะไปหวีดร้องอยู่ภายในขุมนรกพร้อมกับโอดครวญว่าโอ้องค์อภิบาลของเราขอพระองค์ได้ทรงโปรดให้เราได้ออกไปจากนรกนี้เถิดเพื่อที่เราจะได้ไปปฏิบัติแต่ความดีในสิ่งที่เราไม่เคยปฏิบัติมาก่อนพวกเขาได้รับคำตอบว่าหรือเราไม่ได้ยืดอายุของพวกเจ้าให้บรรลุสู่วัยที่ผู้สำนึกโดยทั่วไปจะเกิดความสำนึกในวัยนั้นและศาสนาทูตผู้ตักเตือนก็ได้มาสู่พวกเจ้าแล้วแต่พวกเจ้าเองไม่ได้ตอบสนองดังนั้นพวกเจ้าจงลิ้มรสแห่งความทรมานของการลงโทษเถิดที่จริงจะไม่มีผู้ช่วยเหลือใดๆสำหรับผู้ทุจริตทั้งหลาย ท่านพี่น้องที่เคารพรักดังนั้นคำเตือนจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากอายัดนี้ก็ขอให้เราได้เป็นประโยชน์แก่ตัวเราเอง เราเกิดมาแล้วอย่าไปรอในเรื่องของการเตาบัตเสียใหม่เพราะมันอาจจะไม่มีผลหรืออาจจะเราไม่ทันกลับเนื้อกลับตัวก็เป็นได้การที่เราได้ใช้เวลาโอกาส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาสุขภาพเรื่องของสุขภาพของเราก็ยังแข็งแรงเราก็ยังมีเวลาเรามีสติปัญญาอยู่ขอให้เราได้ใช้ประโยชน์เหล่านี้คิดใคร่ครวญว่าเราจะทำตัวของเราอย่างไรให้เป็นที่ รัก เป็นผู้ที่มี ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความศรัทธาและขณะเดียวกันเราจะทำอย่างไรให้ครอบครัวคนในครอบครัวของเราไม่ว่าจะเป็นภรรยาบุตรของเราเป็น อีกส่วนหนึ่งที่จะ เข้าสวรรค์พร้อมกับเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะเป็นคนหนึ่งที่ได้รับความสุขทั้งโลก ดุนยานี้และก็โลกหน้ากันทุกคนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมมันอะมิลันศอลิฮันฟะลินัฟซิวะมันอัสซาฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม